ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
อัดคลิปแบบเป็นนวลคนดูเยอะจัด
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัว
การีออฟเลนโลกเชิญเชิญด้านล่างข้างล่างเลยวิ่งไป เคลียร์ wave อย่างเดียวเจอใครมาเจออาริน
อย่าเลยด้วย พี่เดียวออกเปิดตาเลยนะ
ออกล้างก่อนก็ได้ไม่เป็นไร หรือว่ากลัวโกเวฟ <laughs> กลัวไอ้ดิ
ไม่เรา เรานี่ไงตัวบางมาเยอะ
อ๋อเออวะอุ้ยนั่นนะ ไม่ธรรมดาเว้ยพวกนี้
เรียบร้อย
อ๋อเรามาทีมห้านี่ว่าลืมไป <laughs> ไปแย่งของเขาส่งเดทเออ
ขึ้นมาด้วย
มาบานเลยปะ
คีมอนนะ
โอเค
เมดระวัง
โอ้ stack โอ้ stack หมดโอเค อ๋อเนาะ ยุดเดียวเลย
อืมโคตรเจ็บ
และระยะแวนแม่งแบบ ฉันแค่อยากได้นกไม่มีอะไร <laughs> ยืนกดดันไว้จะเอานกเฉย
พี่ยอมกลับไปเดี๋ยวตาย
ๆเดี๋ยวคอยดูการรีเลทเกมนะอู้นั่นนั่นนั่นนะ <laughs> เฮ้ยมันยังเกี่ยวได้อีกนะ อุ้ยแหมต้องเสียฟิงเกอร์เลยวะ
เรียบร้อย
เกือบไป
แบทมา
วับ บายตกใจดิ
ฮะไม่โดนนะ
<laughs> เขาเว็บอ๋อ
ลองแบทลองแบท
เรียบร้อย
นี่ไงรีบเข้าไป
แมทมันต้นแหละเฮ้ยได้อยู่ เอเลนแมนเวดอ่ะอ๋อไม่ใช่
แบนเวทแบนเวท
แวนเวทแต่ออกรองเท้าตีไว้อะ
อืม
อ๋อ เวทมันจะเยอะเกินไปไหมมันออก มันออกไกอากระทอยจบแล้วนะ
ผมมันเป็นกึ่งตีไว้
โอ้โหแย่งกันคิวเลยเก็บ อันนี้ <laughs> อ่ะตีตีนี่ไหมตีนี่กัน
ตีได้แต่มีหน้าอยู่
อืมมีน้าไม่ไม่กล้าแล้ว
เยี่ยมไป
ไม่ตายอุ้ย ไวโอเจ็บนะ
เกือบ ลากมาลากมา
มานี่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 
อืมเรียบร้อย
ได้อยู่ เฮ้ยแหวนได้ป่ะโอ้โหกิ้งไปแล้ว
ไม่มี
กาลีเยี่ยมเหงาเลยว่าเซ็งว่ะ เซ็งว่ะ
อยากเดินเติมอะ
ได้แค่เคลียร์ wave อะทำไงอะอืมลำบากมากเลยเนี่ยเขาบอก ไม่เคยลำบากมาก่อนขนาดนี้
นี่เดินทางนั้นแล้วมีนะ ลองมาตาเลย
นี่แบทมาแล้ว
ค่อยๆเล่นนะ
อุ้ยแบทอยู่นะแบทอยู่เนี่ย ไม่มีล็อกด้วย อุ้ย
เจ็บ แบทโดดแล้วแบทโดดแล้ว
พี่มีล็อก
เอาได้ปะ ไม่ได้ถอย
น่าจะได้อยู่นะเนี่ยเอาจริงใครวะเนี่ยไม่มีใครเจ็บเลยเหรอวะ
โอ้เจ็บจัด
อ่ะ เฮ้ยรอลิ้น
มีน่าเจ็บด้วย
หมดก่อน เนี่ยไอตัวนี้ก็ได้นะเนี่ยเอาเอาเอาจริงอะ ถ้ามัน
มีฟิกมีฟิก
เอาดิ รอเลยเอาดิ เออได้อยู่ มาแล้ว <laughs> มึงเสือกดีจริงๆ จริงๆเลย จัดเมื่อกี้คือแบบเออมึงมาจังหวะดีดี โอ้โหแล้วไม่มีใครอยู่เคลียร์เวฟแล้วคู่คู่ตายด้วย ผิดพลาดทางเทคนิคเลย โอ้ดียังเพิ่งจะสี่นาทีไม่เท่าไหร่ ตัวนี้ไม่ต้องเอานะ dark นะ dark รอ dark แปดนาทีดีกว่าวะ มีหน้าอยู่ก็เอาไม่ได้เรา ฝั่งหนูมันเปิดตาปะเปิดเว้ย
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เดี๋ยวพี่ใช้ล้างก่อนทีหนึ่งนะได้ไหม
ได้ได้
ใช้ล้างทีหนึ่งก่อน
สลับมาก็ได้
เกี่ยวไหมอ่ะ
ไม่กรอบ ยังไม่จากของ ไม่เห็นหน้าตานะ
กำลังมามั้ง อุ้ย เฮ้ยไม่มีคีปช่อย
ต่อต่อ หน้าตามาแล้ว
ไอ้นี่แหละ ตายอีก อืมมันจะเป็นคิวอีนี้อีกแม่เสียเซ็งว่ะ
มีตันมีตันเอาปะ
สวย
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 แบทจะมา
พี่ออกเปิดตาแล้วถอยก่อนก็ได้นี่
ตีป้อมหน่อย
ได้อยู่ได้อยู่ มาแล้วเฮ้ยตายเออ
สวย มังกรเลยเดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อน
เคลียร์เป็นกายเฮ้ยพี่มาแล้วไปฮัลโหล <laughs> กาลีพี่มาแล้ว <laughs> เจอกัน
ออฟครับสลับเลนครับออฟ
อะไรวะเขาบอกอะไรวะ ตีปั๊มก่อนตีปั๊มตีปั๊มได้
ตีป้อมก่อนก็ได้ตีได้ปะ
ได้ได้ได้
โอเค เคลียร์คลิปแล้วสลับเดี๋ยวจะ
เล่นกลางก็ได้ไปอยู่เล่นกลางก็ได้เดี๋ยวไอ้นี่วิ่งแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
แบทแบทแบท
เฮ้ยเอ็นดอร์มาไงวะเนี่ย
มีแข่งมีแข่งมีแข่ง ตันโดนตันโดน ตาย
เอาแล้วข้างบนเราไปซะแล้ว
ผมตีป้อมนะ มีตันด้วย
นี่นะมึง นี่นะมึง แบทแมน
มีฟิกมีฟิก
เมดสองนะครับ โดนซีซีเลย เออเล่นเล่นกลางมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเดินคู่ไอเอ เดี๋ยวเราต้องเดินเล่นบนล่างว่ะ ใช่ไหม เล่นกลางคู่ไปเลยเมดคู่คู่ มีสตันด้วยไง
หน้าตาอยู่
ตายป้อม โอ้เจ็บ เอื้อ
ตาย
พี่ไม่อยู่ไม่มีใครเปิดตานะถอยก่อนเนอะ
ยาวนะ เคลียร์คีย์เอาดาร์กนะ
เออดาร์กที่แบบว่ะแบทแมนมัน โอ้ยต่างแบทแมน
ผมขึ้นกลางเลย
อืมกำลังกำลังอุ้ยทอยอะต้องไกอาก่อนดีตามสเต็ป
ถอยเยอะ
ไกอาก่อน
ก่อนได้แล้วหน้าตาไม่ค่อยอะไรนะ
อืม มีไหมมีมีอุ้ยอุ้ย
แล้วพอแล้ว โอ้โหโดนพลาด
เฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยโอ้
ไปโอได้ปะ
ตุย
ถึงปะ
ถึง
ถึง
อ่ะแล้วไปไหนกันนี่อ่ะ
ตีดาร์กได้
มีอาเรนอยู่โอ้แบทแมนอยู่นี่
โอเค ได้ดาร์กได้
เนี่ยมาตีดากับพี่สองคนนะ
เอาดาร์กไว้ก็ได้ถ้าไม่
ไม่มาแบทไม่มา ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยแบทจะตายอ่ะ
สวย
ระวังลิเลน่าเรียบร้อย
รับดี
โอ้แต่ลิเลน่ามันโดดดีก็ตรงนี้แหละมันดีตรงนี้ที่มันหนีได้อ่ะ
รอดรอด
ใช่ไหม
เนี่ยมัน
มันกระโดดหนีได้
ตัน
อืม หนีดีด้วยไม่สำคัญหนีดีด้วย อุ้ย
โอออฟไม่ทำหน้าที่เลยอ่ะ
เอ้า โอ้แบทแมนมันมาตรงไหนเมื่อไหร่วะ
แต่กับ
ไม่เห็นนะ
ไม่เลยขึ้นมาแน่น ไม่นะเลนอย่านะ
พี่กำลังไปพี่กำลังไปไปดิ
รอดรอดรอด
นี่กาเลนกระโดดเข้ากาลี
นี่ไงเรียบร้อย
อ้าวแบบ
เดินเจ็บเดินเจ็บไม่เอาไม่เอา
ถอยเลยนะวาร์ปได้ป่าวะมันไปแล้วหนีออกลงไปเลย
ไปแล้ว
หนีลงไปอีก
วิ่งเลย
เออ อาเลนตามอาเลนอาเลนหิวอาเลนหิว
เข้าป้อมมาเลย อันนี้พุ่มหน้า
เอามันเอามัน เอามือ
ตาย มันจะโดดแล้วหันหลังมาโดดแล้วเมื่อกี้
<laughs> เกือบไม่ทันแล้ว เกิดคูดาวพอดีเลย ถ้ามันโดดแต่มันเราอาจจะตายก็ได้ด้วย ทีไม่โดดทัน
ก็เจ็บอยู่อะ ถ้ามันโดดได้
อุ้ยเฮ้อ นู่นอยู่บน น่าจะตีมังกรไป แบทแมนอะ เฮ้ย ไอ เฮ้ย เอา เดินมาหลงทางจอยเออเดี๋ยวพี่ตีมาก่อนช่วยที ข้อเสียของแบทแมนอย่างเงี้ยแหละฮะ
ตาเดียว
เออ
เลย
แต่มัน warp ได้นานเอ้ยมันหายตัวได้นานกว่าใช่ไหม
นานกว่านานกว่า
เออนานกว่าว่าลิงกว่าอยู่เลน
ยี่สิบ ห้าไหม ยี่สิบห้าหรือสามสิบวิไม่แน่
อ๋อ เจ๋ง
อาเลนอยู่แถวด้านบนนะระวังด้วยนะ
สวัสดีจ้าอาเลน
น่าจะอยู่ภูมิแดงหรือเปล่า
ดูดิ ไม่อยู่แล้วนะพุ่มนั้นนะอยู่ไหม
อ่าฮะ
นี่ไง
นี่ไง
โดนไหมเรียบร้อย
ตายไง
ตายเอง
ฟิกเนี่ยโอ้โห ดึงหลุดละ
อ้าวชิบหายแล้ว
โอ้พี่เลน
สองคิวเลนเลยเอระวังเอเอเอ
รอดรอดรอด
มานี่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 
ไม่มีใครมา เฮ้ยไบโออย่าเดินมา เดินมาตายเองนะไบโอ แบทอยู่หรือเปล่า
นี่ไงกำลังกำลังเดินมาหาแบทเนี่ย
ล่าสุดแบทอยู่ล่างนะ
เดินมาหาแบทแมนนี่อ่ะ มันเห็นเครื่องหมายสัญลักษณ์
ขอแดงนะกลางเข้า กลางเตะ
นี่อ่ะแบทอยู่แถวเนี้ย อุ้ย
โดดเข้ากาลีแล้ว
โดดไปแล้วทีหนึ่ง
ไอไวโอกับอันนั้นไป
ไอโอไกนั้น
ระวังอาเรนระวังอาเรนพุ่มหน้าพุ่มหน้า
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว อุ้ยจะตายเอา
โดดออกแล้ว เปิดตาแล้ว
อยาก อยากให้ เจอ อีแบทแมนจังเลย ตีกันไหมตีกันไหมตีกันดีกว่าวะเสี่ยงเลยวะ
ทันทันทัน
อี
นี่เรียระวัง
แบทแมนอยู่ไหน แบทแมนอยู่ไหนนู่นอยู่บน
อยู่บน
เดินไปเอาแบทกันก่อนดีกว่าวะเดินไปรวมเอาแบทแม่ง
วาร์ปแล้วมั้ง
ไปเอาลิเลียแล้ว หาย
ตีบนเสร็จถอยนะถอยไปเล่นกลาง
มาแล้วหนึ่งตัว
ตีไม่ได้ไม่เป็นไร
อาเลนน่ะ
โซนกลางไว้โซนโซนตรงนี้ไหม
เฮ้ยจะตาย
จะได้ตีป้อม โอ้โหโดนแบทโด จังหวะคอพอดี
อืม
พี่เล่มเก็บงานแล้ว
ได้อยู่
อืมน่าจะกลับไปดีแล้ว รักใหญ่เกิดรักใหญ่เกิด
สิบสามวิเหรอหุย โอ้ไอ้กาลิไอ้แบทจะตาย
มาโซนได้
ได้ป้อมนะเนี่ย
ฝั่งเรามีอันนี้อยู่
ได้ป้อมได้ป้อมได้ป้อม
ให้มันกาลี
อาเลนอยู่ไหนเมื่อกี้เห็นไวๆไหมนี่นี่ ไปแล้วหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วมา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 
มาครับผมเกิน โซนคนหนึ่งโซนคนหนึ่ง พุ่มบฟ้าพุ่มบฟ้า
มาแล้วมีหน้า
นี่มีหน้ามัน
ล็อกเอาไว้ไม่ให้มาเกี่ยว
เล่นเขาก็เล่น
ตุยเยซะ
โอ้โห สุดอีกแกสุดไปแบทแมน กาลียิงได้ เอาให้ตาย
โหเอ็ด จอบอแล้วจ้า
ล่างได้ล่างได้บนได้ ตีทางไหนก็ได้
เรียบร้อย
เลือกเอาที่ทาง
เออ แต่เราก็ยังแปลกๆก็ยังเล่นได้ยังดีชนะ แปลกๆที่ยังชนะ เออ
กาลีออก
อืม เกือบไปเหมือนกัน กาลีได้ เอ็ม วี พี อีกไหมเอาดิ ดูดิ
เฮ้ยเกินไปนะ
เดี๋ยวดูนี่มันจะเกินไปนะถ้าตาเนี้ยถ้ามันได้ เอ็ม วี พี นี่คือเกินไปนะ
ไม่ได้หรอกแมนมันตึงเกิน
เฮ้ย พี่ได้ที่สองเว้ย แหวนได้เฮ้ย
เดินทำเกมยับเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ได้ได้ไง
มันเป็นเราไงเดินทำเกม
วิ่งทำเกมยับ